กัจจัง ทำไมเสื้อเปียกแบบนั้นลูก
พี่เนนะมันนิสัยเลิกกันจังค่ะพ่อ ต่อไปนี้คีนจะไม่ยอมให้กระจังโกหกพ่อกับแม่อีกแล้ว แล้วพ่อกับแม่จะเชื่อแกเหรอคีน ทุกครั้งพ่อกับแม่ก็เชื่อกระจังทุกที โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
อะไรกันลูกทำไมล้มกันอย่างเงี้ย
กัจจังคิน
คีน เอามานะเอาคืนมาไม่ให้ไม่ให้ ต้องคีนไม่ทำอะไร ก็ของกระจังหายไม่ให้เอาคืนมาเลยไม่เอากระจังอยากเล่นอันนี้ ไม่ให้นั่นมันของฉันนะ หวงนักใช่ไหม ถ้าหวงก็ไม่ต้องเล่น กระจังก็ของเล่นฉันไม่โยนทิ้งทำไม เอาของฉันไปโยนทิ้งทำไม
ทะเลาะอะไรกันอะลูก ร้องไห้ทำไมอะคีน
กระจังก็ของเล่นผมไม่โยนทิ้งหรอกพ่อ
อ้าวกระจังทำไมหนูทำแบบนี้ลูก
กระจังเปล่านะคะพ่อคีนนั่นแหละค่ะเขาโยนของเล่นทิ้งไปเอง
คีน ไม่ต้องร้องแล้วลูก แล้วลูกโยนของเล่นทิ้งทำไม ทีหลังอ่ะมีของเล่นอะไรก็ต้องแบ่งกันเล่นรู้ไหมถ้าโยนอีกนะครั้งหน้าแม่จะไม่ซื้อให้เล่นแล้วนะ
เล่นกันดีๆนะลูก อะไรยอมได้ก็ยอมกันอย่าทะเลาะกันเลย พอแล้วลูก
หยุดร้องได้แล้ว
เล่นกันดีๆนะพ่อกับแม่ไปก่อน
อ้าวพี่ต้น โห นี่ไปไหนมาเนี่ยซื้อของมาพลุงพลังเชียว
ก็ขนมไอ้เจ้าแฝดสองคนนั่นแหละไอ้กัจจังกับคลีนนั่นแหละ
โห
มันก็ดีไปอย่างอ่ะซื้อของมันก็ง่ายดี
หืมนี่พี่ พูดก็พูดนะพี่ แฝดอ่ะมันก็ต้องเหมือนกันใช่ไหมพี่ แต่กัจจังกับคีนเนี่ย มันเป็นแฝดชายแฝดหญิง นิสัยมันก็เลยแตกต่างกันใช่ไหม
อืม กัจจังอะมันร้าย
อืม
เอาแต่ใจตัวเอง ส่วนคลีนก็เงียบๆเฉยๆมีอะไรก็ร้องไห้อย่างเดียวแหละ
โหนี่พี่ กัจจังอะนะ ตอนนี้มันยังเป็นเด็กนิสัยแบบนี้มันก็ยังไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้ามันโตไปแล้วนิสัยแบบนี้ มันจะแย่นะพี่
อืม ก็ อบรมสั่งสอนกันไปแหละ
อืม
อ่ะเดี๋ยวพี่ไปก่อนเราเอาขนมไปฝากหลาน
จ้ะจ้ะโชคดีพี่ฉันก็จะไปเหมือนกัน
มานี่ เฮ้ย เอามานะ ไม่ เอามานี่ กระจังก็กระจังมาเล่นสิ ทำไมต้องมาแย่งด้วย ก็ของกระจังหมดแล้ว แล้วกระจังก็จะเล่นอันนี้ ไม่ให้ ไม่ ไม่ให้ เอามา คืนมา ไม่ให้
ทะเลาะอะไรกันอ่ะ
คู่นี้ทะเลาะอะไรกันอีกแล้วอ่ะ เมื่อเช้าก็ทะเลาะไปรอบนึงแล้วนะ
กระจัง ทำไมเสื้อเปียกแบบนั้นลูก
คีนเดินน้ำมันนี้ใส่เลือกกระจังค่ะพ่อ
คีน ทำไมเกเรแบบนี้ลูก
ผมไม่ได้ทำนะคะพ่อ
คีน พ่อเกลียดที่สุดคือคนโกหกนะลูก
ผมไม่ได้โกหกจริงๆนะ
พ่อคงต้องลงโทษคีนจริงๆแล้วนะ ครั้งนี้พ่อไม่ได้ลงโทษแค่ให้คีนเจ็บตัวอย่างเดียว พ่อจะลงโทษให้คีนจำ จะได้ไม่ต้องทำแบบนี้กับใครอีก
ไม่ต้องถึงกับลงไม้ลงมือก็ได้พี่
ไม่ได้คุณ ต้องลงโทษจะได้จำ จะได้ไม่ทำแบบนี้อีก
แต่แล้วพ่อเลยค่ะพ่อผมกลัวแล้ว
ถ้าพี่ไม่ลงโทษเด็กอะ แล้วเมื่อไหร่มันจะจำฮะ
พ่อคะอย่าทำโทษคีนเลยนะคะคีนเขาคงสำนึกผิดแล้วค่ะพ่อ
นั่นสิคะพี่ คีนเขาคงสำนึกผิดแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งกัจจังก็ไม่ได้เป็นอะไรมากด้วย ไม่ต้องทำโทษคีนหรอกค่ะ
ก็ได้ ครั้งนี้ พ่อจะไม่ลงโทษคีนนะ แต่ถ้าเกิดว่าทะเลาะกันอีก ครั้งหน้าพ่อลงโทษคีนแน่นอน อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก ที่รัก พี่ไปซื้อของก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพี่จะรีบกลับมา
จ้ะ เมื่อเช้าแม่ก็บอกคีนไปรอบนึงแล้วนะคีน กัจจังไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันลูกไป เปียกหมดแล้วเนี่ย เปียกหมดเลยอะ ไปอาบน้ำเลยนะ
ปู่ สวัสดีครับคิดถึงจังเลยหนูคิดถึงปู่มากเลยครับ
สวัสดีลูกโอ้ ปู่ โอ้ปู่คิดถึงมากเลยอืมนี่ปู่ซื้อขนมมาฝากเยอะแยะ
ปู่
<laughs> อ้าวกัจจังลูก มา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 ลูก
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะลูกเอ้าแล้วอ้ำล่ะ
อ๋อพี่อ้ำไปซื้อของเดี๋ยวกลับมาค่ะ
โอ้
อ่ะนั่นไงมาพอดีเลยพี่อ้ำ
อ้าวพ่อ
<laughs> มาพอดี
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีลูก
พ่อมาพอดีเลยพอดีพวกเราสองคนว่าจะเอาลูกไปฝากพ่อเลี้ยงอะครับเพราะว่าผมต้องไปทำธุระที่ต่างจังหวัดสักสองวัน แต่ว่าวันนี้พ่อมาอยู่นี่แล้วงั้น ผมฝากพ่อเลี้ยงหลานๆเลยแล้วกันนะ
ได้สิ
งั้นเดี๋ยวผมกับแป๊กไปทำอะไรให้พ่อกินนะ
เอาสิ เอาเลยลูกไปไปไป
ครับ
เออ
ไปที่รัก
อ่ามาเร็วเดี๋ยวมาว่ากันต่อดีกว่านะอ่านั่งก่อนลูกนั่งตรงนี้
ไปทำอะไรให้พ่อกินกัน
นี่เออนั่งเออไหนคีนนั่งตรงนี้คีนนั่งนี่เออเอา ว่าต่อลูก นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ก็ได้อันนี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 ้
จะไปไหนกระจัง โอ๊ย ต่อไปนี้คีนจะไม่ยอมให้กระจังโกหกพ่อกับแม่อีกแล้ว แล้วก็คีนจะไม่ยอมให้กระจังมาทำร้ายคีนอยู่ฝ่ายเดียวอีกแล้ว แล้วพ่อกับแม่จะเชื่อแกเหรอคีน ทุกครั้งพ่อกับแม่ก็เชื่อกระจังทุกเท เชื่อไม่เชื่อคีนก็จะบอก แต่วันเนี้ยกระจังจะทำให้ปู่เชื่อกระจังอีกคน โอ๊ย พ่อครับกระจังรังแกผม โอ๊ย โอ๊ย
อะไรกันลูกทำไมล้มกันอย่างเงี้ย ฮะลูก
กระจังรังแกผม
คีนเป็นไงลูกฮะ
กระจังรังแกผมก็บอก
กระจัง เฮ้ย ยังไงลูก
กระจังเปล่านะคะปู่คีน่ะมาผลักกระจังแล้วคีนก็ล้มไปเอง
อ้าว คีนลูก ทำไมคีนทำอย่างเงี้ย ปู่สอนแล้วใช่ไหมเป็นพี่น้องก็ต้องรักกันรู้ไหมลูก
ปู่ไม่รักคีนแล้วปู่เชื่อกระจัง
คีน กระจังลูกลุกลุกลุกเออ เดี๋ยวนั่งบนโต๊ะนี่ลูกมา นั่ง เออเดี๋ยวปู่ดูให้เจ็บตรงไหน
เจ็บไปหมดทั้งตัวเลยค่ะปู่
เจ็บหมดทั้งตัวเลยเหรอไม่โกหกปู่นะ อืม
ไม่ค่ะ
เออเดี๋ยวปู่ดูให้เออ เดี๋ยวยามาทานะลูกนะ เป็นพี่น้องต้องรักกันนะลูกนะ
ค่ะปู่
อืม ดีแล้วลูก
<laughs>
คีนลูก นี่นี่แอบมาร้องไห้คนเดียวแบบนี้ลูก
กระจังชอบแกล้งผมกับปู่ผมบอกทุกคนแล้วแต่ไม่มีใครเชื่ออะไรผมเลยอ่ะ
นี่คีนลูก ปู่ขอถามหน่อยสินะ ว่าคีนเนี่ย รักกัจจังไหมลูก
รักครับปู่เป็นพี่น้องกันก็ต้องรักกันไม่ใช่เหรอครับแต่กระจังคงไม่รักผมหรอกเพราะกระจังไอชอบแกล้งผมกับปู่
<laughs> นี่ ปู่จะบอกอะไรให้ลูกนะ เราคิดดีทำดี เราก็ต้องได้ดีลูก ใครที่มันทำไม่ดีกับเราเนี่ย มันก็ต้องพ่ายแต่ตัวเองไป ลูกนะเชื่อปู่เถอะ อืม
พ่อปู่
มานั่งกับปู่มาลูกไหม นี่ เออเออ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร อืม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  โอ้ อืมอืมเด็กดีของปู่ ไม่ลูกไม่เป็นไรลูกนะ เออเออ อืม
กัจจังลูก มานั่งทำอะไรตรงนี้คนเดียวอ่ะดึกแล้วนะ
กระจังคิดถึงแม่จังเลยค่ะ
แม่ก็คิดถึงกัจจังที่สุดเลยจ้า เป็นไงบ้างแม่ไม่อยู่เป็นเด็กดีของคุณปู่หรือเปล่า
เป็นค่ะ
<laughs> น่ารักที่สุดอ่ะแม่มีรางวัลให้ อันนี้เป็นของเล่นของกัจจัง
เย้
อ้าวแล้วไหนปู่กับคินอ่ะลูก
อ๋อ อยู่ห้องคีนค่ะ
อืมงั้นแม่ฝากของเล่นให้คินด้วย
ได้ค่ะ แต่ว่าฝากของเล่นของกระจังไว้ที่แม่ก่อนนะคะ
ได้จ้า
งั้นเดี๋ยวกระจังเอาของเล่นไปให้คีนก่อนนะคะ
จ้ะ <laughs>
น่ารัก
โห
เป็นพี่น้องกันต้องรักกันนะลูกนะ
ครับปู่
เออดีแล้วลูกเออนะ อืม
อะ ของเล่นของคีน
อืมอะไรอะลูก
เฮ้ย มันแตกอย่างเงี้ย มันจะเล่นได้ยังไงอ่ะ ก็จะไปรู้ไหมล่ะ
อืมแล้วตอนซื้อมาไม่ดูเหรอลูกไหนถ้าปากเออดูปู่ดูสิ โอ้ย เนี่ยไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร โอ้เดี๋ยวใส่กาวก็ใช้ได้แล้วลูก อ่ะเดี๋ยวปู่ซ่อมให้ลูกคีนไปเดี๋ยวไปกับปู่ไปไปเออไปปู่ซ่อมให้นะไป
เอามา เอามา เคน เอ๊ะ เอ๊ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เยอะ
กัจจัง ทำไมลูก
เปล่านะคะปู่ คีนเขาทำก่อน
พอแล้วละกัจจัง เลิกนิสัยโกหกได้แล้วนะ ปู่รู้ทุกอย่าง ว่ากัจจังอ่ะทำอะไรกับคีนไว้บ้าง กัจจังรู้ไหม ว่าคีนอ่ะเขารักกัจจังมากแค่ไหน แต่กัจจังอ่ะเคยรักคีนบ้างไหม ปู่เคยสอนหรือเปล่าว่าเป็นพี่น้องกันต้องรักกัน
ปู่ไม่รักกัจจัง ปู่รักแต่เคน
ปู่ก็รักสองคนเท่ากันนั่นแหละ
ไม่จริง ไม่จริง ปู่ไม่รักกัจจัง
กระจัง ร้องไห้ทำไมอะลูก
ปู่ไม่รักกัจจัง
ยังไงพ่อ
นี่แป้งอ้ำต่อไปนี้นะ ต้องดูแลลูกให้มากกว่านี้ ต้องฟังเหตุฟังผลทั้งสองคน รู้ไหม ว่ากัจจังอ่ะเขารังแกคีนมาตลอด แต่ไม่มีใครเชื่อคีนสักคน
ที่ปู่พูดจริงหรือเปล่ากระจัง
ไม่จริง ไม่มีใครรักกัจจังเลย
กัจจังลูก
กัจจังไป
กัจจัง
กระจัง คิน
กัจจัง
คินกระจัง คิน
เร็วเร็วเร็วไปดูเร็ว
กระจังคิน
เคน
คีนลูก คีน
คีนจะไปไหนนะลูก คีน
อย่าตายนะ กระจังขอโทษที่แกล้งคีนรังแกคีนมาตลอด
อดทนนะลูก เดี๋ยวพ่อกับแม่พาไปหาหมอนะลูกนะ
มันต้องขอโทษนะคีนจะไม่ทำอีกแล้ว อย่าดึงรักคีนนะ กระจังรักคีนเหรอ ใช่แต่รักคีน คีนก็รักกระจังรักพ่อรักแม่แล้วก็รักปู่นะครับ
คีน คีน
คีนฟื้นแล้วคีนลูก
เจ็บตรงไหนไหม
ไม่เป็นไรนะลูก
เราต้องรักกันนะลูก
ขอโทษนะคีน ไม่เป็นไรเราเป็นพี่น้องกัน
รักกันนะลูกนะ
พูดไม่รู้เรื่องหรือไง งั้นแกก็กลับบ้านแกไปเลย
เฮ้ย พูดอย่างนี้เหรอวะ รู้เงี้ยปล่อยให้นอนตายก็ดีแล้ว
แล้วแกมาช่วยฉันทำไม
เฮ้ยนี่แก
พอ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 เลย มันก็พอกันทั้งคู่นั่นแหละ เลิกทะเลาะกันได้แล้ว อยู่ใกล้กันไม่ได้เลยนะเหมือนน้ำมันกับไฟเลย
เฮ้ย จะเผาอะไรนักหนาเนี่ยไม่เห็นเหรอว่าตากผ้าอยู่เนี่ย
ตากผ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้าววะ
ก็ควันมันใส่เสื้อผ้าฉันมันเหม็นเข้าใจไหม จนแล้วยังโง่อีก
อ้าว อย่ามาดูถูกกันนะเว้ย ข้าจนแล้วมันหนักหัวแกเหรออีคุณนายหน้าย่น
แม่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  อีน่าเพิ่ม
เอ อ ทำไม มึงเอายังไงฮะ
ขว้างด้วยตะกร้าดีไหม
เอาอีกแล้วโอ๊ย
มึงฟังมาสิมึงฟังมาเลย
เน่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 นิ้วแกเกินเขตบ้านฉันข้ามมาสิข้ามมาสิข้ามมาเลย
มึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเลยมาสิ
อย่ามีเรื่องมีราวกันเลยนะจ๊ะป้าหมู แม่เข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ต้องเลยแม่จะขว้างด้วยตะกร้าหัวล้างตั้งแตกเลย
ฟังมาสิมึงฟังมาเลย
ตบซะดีไหมเนี่ย
มาสิมึงมาสิ
แน่จริงข้ามมาเลย
มึงก็เข้ามาสิ
เอานิ้วข้ามเขตบ้านกูนะ
มึงก็เข้ามาดิ
ข้ามมาสิ
ก็มึงก็เข้ามาก่อนดิ
แน่จริงข้ามมาก่อนเลย
จะเปิดดังอะไรกันนักกันหนาวะ หูตึงหรือไง รำคาญเว้ย ฉันไม่เปิดให้แกฟังเดี๋ยวร้อนอะไร แล้วแกอย่าเอาขยะมาทิ้งในที่ฉัน อีคุณนายหน้าย่น
ที่แกก็ขยะของแก
ก็นี่มันเปลือกถั่ว ข้าวโพดแล้วก็ขวดน้ำ ไม่ใช่ของแกเล่นเป็นของใคร
ไม่เป็นของฉัน มันก็อยู่ที่ฉันไม่ไง ที่ของแกก็ขยะแก
อีนายน อีแก อุ้ย แกเหมือนกันนี่หว่า
เช้ามาดูต้นไม้แล้วมันสวยสดชื่นจริงๆเจริญหูเจริญตายกเว้นคนข้างบ้าน
แกว่าใคร
ฉันพูดลอยๆอยากรับก็รับไปสิ
เช้าเช้าตื่นขึ้นมาเห็นต้นไม้มันก็ชื่นใจ แต่ไอ้คนดูต้นไม้นี่สิ ทำไมหน้ามันเหี่ยวเหี่ยววะ <laughs>
นี่อีแก่หมูจะลองดีกับฉันใช่ไหม
ก็มาสิอีแก่จิม
โอ๊ย เมื่อไหร่จะเลิกทะเลาะกันสักทีเนี่ยบ้านใกล้เรือนเคียงกันแท้ๆ
ที่หลังอ่ะก็หัดสอนแม่เธอบ้างสิจ๊ะ จะพูดจาอะไรอ่ะก็ให้ระวังปากระวังคำไว้บ้าง
อีนี่นะต้องโดนน้ำมนต์สาธุขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไล่อีเสนียดจังไรออกไปจากบ้านฉันทีไปไป
ว้ายดูสิศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยน้ำมนต์นี้ว้ายลงไปเข้าเลย
ไม่ใช่
กูจะเอาเลือดหัวมึงออกมึงมาสิมึงมาเลยมึงมามึงมาสิ
ไปเลย อย่าเข้ามานะห้ามข้ามเขตนะ มาดิ
มึงมาเข้ามาเลย
มาสิแน่จริงปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา
มึงแน่จริงมึงก็มาสิ ไปเลยไป
ไปไหนบ้านฉันจะไปไหนแกแหละไปย้ายไปอยู่ที่อื่นเลยไป
ก็บ้านฉันจะไปไหน
สักวัน
ทำไม
ทำไม
จะทำไมจะทำไม
ทำไม ทำไม
แกจะทำไม
อ่ะแม่ เอาไว้ใช้ก่อนนะถ้าไม่พออ่ะก็บอกแล้วกัน
ขอบใจนะลูกแม่คนเดียวอ่ะแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว
แก้มเนี่ยดีจังเลยนะลูกรู้จักกตัญญูรู้คุณ
สวัสดีค่ะป้าหมู
ก็แน่ละสิใครจะกล้าทิ้งแม่เหมือนลูกแกล่ะ
นี่ มากไปแล้วนางจิม แกจะพูดอะไรก็พูดได้แต่แกอย่ามาก้าวก่ายถึงลูกข้า
แม่แม่แม่พูดแค่นี้แทงใจดำเหรอ
แม่ เป็นอะไรเนี่ยทำไมเดินไปเดินมาแบบเนี้ย
ไม่มีอะไร
แม่มองหาป้าหมูอยู่เหรอ
ก็เออสิวะ ปกติอ่ะมันมาปลูกต้นไม้แถวเนี้ยแต่วันนี้มันทำไมเงียบๆจังอ่ะ
เขาคงเบื่อทะเลาะกับแม่มั้งเขาเลยอยู่แต่ในบ้านอ่ะ
โอ้ยแม่ก็เบื่อมันเหมือนกัน อยู่แต่ในบ้านยิ่งดีใหญ่เลยโว้ย
ขนมมาแล้วจ้าคุณอายาดา
ไม่ต้องเลือกชื่อจริงก็ได้เรียกชื่อเล่นก็ได้จ้า
จ้าแม่จิม
นี่ อาทิตย์กว่าๆแล้วนะ ยังไม่เห็นยายหมูเลย มันดูแปลกๆนะ
ก็ดีแล้วป้าที่เขาไม่ออกมา ไหนแม่บอกว่าเบื่อเขาไม่อยากให้เขาออกมาไง
นี่มันไม่ตลกแล้วนะ
ว่า
ปกติเนี่ย ยีหมูเนี่ยมันต้องมาปลูกต้นไม้แถวเนี้ย วันนี้มันเงียบๆจังเลยอะ มันต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเลย
แม่กำลังหมายถึงที่ป้าหมูไม่ออกมาเป็นอาทิตย์เนี่ย มันต้องมีอะไรใช่ไหม
ก็นั่นน่ะสิ แม่ว่ามันแปลกแล้วล่ะ
งั้นเราไปดูป้าหมูที่บ้านกันไหม ป้าหมู ป้าหมู ป้าหมูอยู่ไหมจ๊ะ
เงียบอะ แม่ว่าเปิดประตูเข้าไปเลยดีกว่า
ป้าหมู ตัวร้อนจี่เลยแม่
เฮ้ย ยายหมู แกอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ ฉันเป็นห่วงแกนะเว้ย
รีบพาป้าหมูไปโรงพยาบาลเถอะแม่
เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนนะ ค่ะ
ฉันต้องขอบใจแกกับลูกแกมากนะ ถ้าฉันไม่ได้แกกับลูกอ่ะ ฉันคงตายไปแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเราบ้านใกล้เรือนเคียงกันมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะสิ
ฉันต้องขอโทษแกอีกด้วยที่เคยทำอะไรไม่ดีกับแกไว้
อืมไม่ต้องขอโทษหรอกฉันเนี่ยต้องเป็นฝ่ายขอโทษแกมากกว่าที่คอยตามจิกตามกัดแกตลอดเลยอะ
ไม่ได้ แกไม่ผิด ฉันสิเป็นฝ่ายผิด ฉันต้องขอโทษแกก่อน
เอ๊ะ ก็บอกแล้วไงไม่ต้องขอโทษสรุปแล้วเนี่ยฉันเป็นฝ่ายผิดเอง
พูดไม่รู้เรื่องหรือไง งั้นแกก็กลับบ้านแกไปเลย
เฮ้ย พูดอย่างนี้เหรอวะ รู้เงี้ยปล่อยให้นอนตายก็ดีแล้ว
แล้วแกมาช่วยฉันทำไม
เฮ้ยนี่แก
พอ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 เลย มันก็พอกันทั้งคู่นั่นแหละ เลิกทะเลาะกันได้แล้ว อยู่ใกล้กันไม่ได้เลยนะ เหมือนน้ำมันกับไฟเลย